ก็จริงๆคุณแม่เหมือนเหมือนเหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค SLE อะไรอย่างเงี้ยครับก็ที่จริงก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่าครับ
จากการที่คุยกับทีมแพทย์ทีมหมอ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
อ่ะขออนุญาตอัป
แพทย์ที่
อัปเดตอีกหนึ่งเรื่อง
มีเรื่องนึงกับที่ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่สบายช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อือหือ อืม
ครับก็เอ่อ วันนี้แล้วก็เมื่อวานครับก็คุณแม่ก็อยู่ที่ ไอ ซี ยู ครับผม
อือหืออืม
คุณแม่เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ที่คุณแม่แข็งแรงดี
ครับก็คุณแม่คุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ออสเตรเลียครับผมแล้วก็
ค่ะ
เอ่อหลังจากนั้นสองวันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เริ่มมีอาการแบบว่าป่วยเป็นเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยไป admit ที่โรงพยาบาลกรุงเทพตรงเนี้ยครับผมแล้วก็ เหมือนอาการก็ทรุดลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งย้ายเข้า ไอ ซี ยู ไปไปเมื่อวานตอนเย็นๆ
คุณหมอได้คุณ
ประมาณ
เขาแจ้งว่ายังไง
หมอได้แจ้งอาการคุณแม่ยังไงคุณ
อืม
ก็จริงๆคุณแม่เหมือนเหมือนเหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค SLE อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอืมจริง
เป็น SLE คุณหมอได้บอกอะไรบ้างมีขั้นตอนการรักษาหรือว่าอาการของคุณแม่ขนาดไหน
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังอยู่ใน
บ้างครับ
ไอ ซี ยู แล้วก็ก็ยังไม่ไม่ค่อยได้สติครับผมก็ก็ก่อนมางานนี้พี่ก็เพิ่งไปฟังประชุมจากหมอเสร็จเพราะว่าในเคสที่มันเป็นเคส วิกฤตอะไรเงี้ยเขาต้องมีการประชุมกันกับทีมแพทย์หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ มาที่นี่ครับ
พี่ยังเป็นห่วงอะไรคุณมากที่สุดตอนนี้ที่หนักใจมากที่สุดสำหรับอาการของคุณแม่
ก็ที่จริงก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่าครับ
จากการที่คุยกับทีมแพทย์ทีมหมอคุณหมอให้การ เบาใจกับคุณมากน้อยขนาดไหน
คือพี่ว่าทุกๆฝ่ายก็พยายามจะจะทำทำให้ดีที่สุดแหละครับผมแล้วก็ พี่ก็เชื่อว่าคุณแม่จะน่าจะหายแล้วก็อาการดีขึ้นครับ
อืม ตอนนี้คือเอาจริงๆอาการคุณแม่แบบเขารับรู้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เหมือนรับรู้ไหมแบบ
ที่จริงก็ไม่ คือเหมือนที่จริงเขาเขามีสติอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีอาการที่
ค่ะ
อักเสบขึ้นไปที่สมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เขาไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเหมือนเวลาพูดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ อือหือ
เขาก็จะยิ้มให้หรือว่าเขาก็เขาก็จะพยักหน้าได้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คือต้องรอปรึกษากับคุณหมอวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆหลายชั่วโมงเลยครับพี่ก็พยายามจะจะเช็คเขาแล้วก็พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดครับผม
ทีมทีมแพทย์บอกอะไรกับคุณบ้างอะถึงว่าเอ้ยเกี่ยวกับในเรื่องของ การดูแลการคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่จริงมันมันก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะสรุปว่ามันมันมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะจะอาการจะดีขึ้นไหมหรือจะ ไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ก็รอคำตอบจากทางทางคุณหมออยู่ครับแต่พี่ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ทำการตรวจอะไรหลายๆอย่างไว้ไว้เยอะมากๆแล้วเหมือนกันครับผม
เราเชื่อว่าคุณหมอเต็มที่เนาะ
เชื่อครับเชื่อว่าคุณหมอเต็มที่มากๆแล้วครับ
โอเค
นะ
กับกับกับ
เป็นกำลังใจให้สู้นะลูกกำลังใจให้นะ
อ๋อข ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ให้ทุกคนเป็นเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วกันครับผม